ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ผู้อำนวยการสมชายยอดเพชร เกิดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาระดับประถมปลาย ป.4 โรงเรียนพิรามอุทิศ จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย ม.5 โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูงภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบการศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จบการศึกษา การศึกษาดุษฎีบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ผู้อำนวยการสมชายยอดเพชร เข้ารับราชการในตำแหน่งครู2ระดับ2ในปีพุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนทุ่งทรายวิทยา จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนรวม 18 ปี 4 เดือน 14 วัน ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม รวม 5 ปี 24 วัน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 จนถึงปัจจุบัน รวม 13 ปี 2 เดือน 3 วัน ด้านครอบครัว สมรสกับคุณครูอัมพรยอดเพชร มีบุตร2 คน ปัจจุบันผู้อำนวยการสมชายยอดเพชร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม รวมอายุราชการ 37 ปี 9 เดือน 29 วัน
เรียนคณะกรรมการบริหาร กรรมการศึกษา ครูบุคลากรทุกคน และก็ขอสวัสดี นักเรียนลูกๆที่น่ารัก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่กล่าวมาเบื้องต้นที่ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน พัฒนาการศึกษาได้เป็นอย่างดียิ่ง ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะร่วมกันสานต่อดำเนินการเพื่อเป้าหมายสูงสุดกับนักเรียนของเรา ก็ฝากถึงผู้ปกครองช่วงนี้ในสถานการณ์โควิด เราต้องช่วยกันดูแล เอาใจใส่ เพื่อให้เรากลับมาเรียนได้ตามปกติ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ได้ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนอย่างดียิ่ง มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง กับผมในนามผู้อำนวยการโรงเรียนพระนาคภูมิวิทยาคม ก็ต้องขออภัยณที่นี้ สุดท้ายเลย ด้วยความรักและผูกพัน ก็ขอให้พวกเรามุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียนต่อไป สวัสดีครับ
คุณครูวีระศักดิ์ ฉิมปาน เกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 145/16 ถนนประเวศเหนือ ตำบลบางมูลนาก อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมปลาย โรงเรียนวัดห้วยร่วง จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต เอกเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยครูนครสวรรค์ คุณครูวีรศักดิ์ฉิมปาน เข้ารับราชการในตำแหน่งครูสองในปีพุทธศักราช 2525 ณ โรงเรียนบางมุนาภูมิวิทยาคม รางวัลหรือความภาคภูมิใจในการทำงาน คือได้ตอบแทน พระคุณ คุณพ่อ คุณแม่ รวมทั้งคุณครู และโรงเรียนบางมุนาภูมิวิทยาคม ที่เคยให้ความรู้และประสบการณ์ มายาวนานจนถึง 47 ปี คติประจำใจในการทำงาน คือให้อภัย ด้านครอบครัว คุณครูวีรศักดิ์ฉิมปาน สมรสกับนางดวงสมรฉิมปาน มีบุตร2 คน ความตั้งใจหลังเกษียณอายุราชการ เปิดร้านขายเครื่องดื่ม ร้านครูอ้วน ปัจจุบัน คุณครูวีรศักดิ์ฉิมปาน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 39 ปี
สวัสดีครับ มีความภูมิใจเกี่ยวกับโรงเรียนบางนาภูมิคม เพราะว่าผมเรียนที่นี่มาตั้งแต่ปี 2517 แล้วไปรับราชการบรรจุสอบบรรจุได้ก็บรรจุอยู่ที่นี่เลย จน 47 ปีมั้งครับ
อืมรู้สึกยังไงคะจะเกษียณแล้ว
ก็รู้สึกเสียดายครับ แล้วก็เป็นห่วงครับ เป็นห่วงโรงเรียนเหมือนแบบบ้านของเรานะครับ เป็นห่วงทุกๆอย่าง ก็อยากฝากให้คุณครูบาอาจารย์น้องๆ ช่วยกันประคับประคองและชื่อเสียงของโรงเรียนด้วยครับ
คุณครูเบญจมาศ นิลขาว เกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 125 หมู่ 2 ตำบลดงตะขบ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมปลาย ป.7 โรงเรียนดงตะขบราชสงเคราะห์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ.5 โรงเรียนตะพานหิน จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต เอกบรรณารักษศาสตร์ วิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก คุณครูเบญจมาศ นิลขาว เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนวัชรวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 5 ณ โรงเรียนบางมุนาภูมิวิทยาคม จนถึงปัจจุบัน รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าถวายรายงาน การบริหารจัดการงานหอสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเปิดอาคารหอสมุดเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานในโครงการโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม ณ ประเทศไต้หวัน คติประจำใจในการทำงาน ความพยายามคือหนทางสู่ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจคือภูมิใจที่ได้เป็นครู ความตั้งใจหลังเกษียณอายุราชการ คือดูแลช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัว ปัจจุบันคุณครูเบญจมาศ นิลขาว ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 27 ปี
ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำการสอนที่โรงเรียนบางบุญนาคภูมิวิทยาคมเนี่ยนะคะ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2543 ค่ะ ความประทับใจที่ได้มาในโรงเรียนนี้ คืออันดับแรกคือ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ก็มีน้องๆที่น่ารักนะคะ เป็นกันเองช่วยเหลืองานนะ แล้วก็อันต่อมาก็คือ กลุ่มครูที่ปรึกษาได้มีโอกาสสอนวิชาการงานอาชีพกับวิชาเสริมทักษะการงานอาชีพในระดับชั้นม.2 ค่ะ สอนทั้งหมด 9 ห้องคือ 2/1 ถึง 2/9 นะคะ แล้วก็ต่อมาได้มาเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดโรงเรียนบางบุญนาคภูมิยคมนะคะ มีความประทับใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ถึงแม้เราจะมีไม่กี่คนแต่เราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นกันเอง เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนบ้านหลังหนึ่งในหอสมุดนี้นะคะ ท้ายนี้ครูสร้อยก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่น่ารักสมาชิกในบางนาคภูมิพวนะคะ ครอบครัวพวเราชมพูฟ้านะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ